ดูดวงตามเดือนเกิดตามตำราพรหมชาติล้านนา ผู้ที่เกิดเดือนมกราคม ลักษณะเป็นคนทะเยอทะยาน จริงจัง ชอบสั่งสอน รักการเรียนรู้ ขยันทำงานตัวเป็นเกลียว มีความคิดสร้างสรรค์ ฉลาด เจ้าระเบียบ ทำอะไรเป็นแบบแผนขั้นตอน ไม่มีนอกลู่นอกทางแม้แต่น้อย อ่อนวัย ช่างคิด รู้วิธีทำให้คนอื่นมีความสุข ปกติจะเป็นคนที่เงียบขรึม ถ้าไม่ได้กำลังตื่นเต้น หรือเข้าสู่ภาวะคับขัน สงบเสงี่ยม กระตือรือร้น โรแมนติก แต่ไม่ค่อยยอมแสดงออกเท่าไหร่ รักเด็กติดบ้าน ซื่อสัตย์ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แถมขี้หึงอีกต่างหาก ผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ช่างฝัน รักทั้งโลกแห่งความเป็นจริง และโลกแห่งความฝัน ไหวพริบปฏิภาณดี ฉลาด หากแต่บุคลิกภาพแปรปรวนไปนิด เจ้าอารมณ์ เงียบ ขี้อาย สุภาพ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง ซื่อสัตย์ ชอบตั้งเป้าหมายในชีวิต รักอิสระเหนือสิ่งอื่นใด ก็อาจจะสบถได้ง่ายถ้าถูกบีบคั้น แอบก้าวร้าวบ้างบางครั้ง แต่ที่จริงอ่อนไหวมาก เสียใจง่าย โกรธก็ง่าย ไม่ชอบเรื่องไร้สาระ ชอบคบเพื่อนฝูงใหม่ๆ น่ารักน่ารัก รักกิจการงานบันเทิงทุกชนิด โรแมนติก ลึกๆ แต่ไม่แสดงออก เชื่อถือในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาง ใช้จ่ายเงินเก่ง ผู้ที่เกิดเดือนมีนาคม เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่รักของผู้อื่น ขี้อาย สงบเสงี่ยม ลึกลับ ซื่อตรง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นอกเห็นใจ รักสันติและความสงบ อ่อนโยน ชอบเอาอกเอาใจคนอื่น ใจเย็น ไว้ใจได้ เห็นค่าคนอื่น ใจดี เคร่งในศีลธรรม แต่ติดนิสัยชอบประเมินคนอื่น เจ้าคิดเจ้าแค้น แถมยังเพ้อฝัน ชอบสร้างจินตนาการ รักการเดินทาง รักการเป็นจุดสนใจ ใจเร็วไปนิด ถ้าคิดจะลงหลักปักฐานกับใครแล้ว ก็ชอบจะตกแต่งบ้านเอง มีพรสวรรค์ เรื่องดนตรี รักข้าวของแปลกๆ ข้อควรระวังก็คือ เป็นคนที่มีอารมณ์แบบหงุดหงิดง่ายนั่นเอง ผู้ที่เกิดเดือนเมษายน ลักษณะจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่ เข้มแข็ง เด็ดขาด แต่กลับใจอ่อนอย่างไม่น่าเชื่อกับคำขอโทษ ดึงดูดใจและเป็นที่รักของผู้คน ใจแข็ง รักการเป็นจุดสนใจ พูดจาฉลาด แถมน้ำใจ ถนอมน้ำใจได้ทุกฝ่าย ชอบปลอบโยน มนุษยสัมพันธ์ดี ชอบเสนอแนะแก้ปัญหาให้กับคนอื่น กล้าหาญ ชอบผจญภัย สุภาพเอื้อเฟื้อ แต่เจ้าอารมณ์ ชอบกระตุ้นทั้งตัวเองและคนรอบข้าง และก็ขี้หึงมากด้วยเช่นเดียวกัน ผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาคม เป็นคนดื้อดึง ใจแข็ง กล้าแกร่ง ตั้งใจมั่น แรงจูงใจสูง หลักแหลม โกรธง่าย แต่ก็มีเสน่ห์ ชอบการเป็นจุดสนใจ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์มากนัก มีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีอิทธิพล ชอบปลอบโยนผู้อื่น มีระบบระเบียบ เพ้อฝัน มีสัมผัสพิเศษ เข้าอกเข้าใจ จินตนาการกว้างไกล รักการเดินทาง ไม่ชอบอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่ชอบหยุดนิ่ง ทำงานหนัก ความรับผิดชอบสูง แต่สุรุ่ยสุร่ายไปสักหน่อย ผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายน คิดการไกล หัวก้าวหน้า ใจอ่อนกับคนใจดี สุภาพ พูดจาเบา มีความคิดสร้างสรรค์มากมาย อ่อนไหว ชอบคิดค้น เสียตรงที่เป็นคนขี้ลังเล ไม่รักษาเวลา สนุกสนาน มีอารมณ์ขัน ชอบเรื่องตลก มีทักษะดีในการโต้แย้ง ช่างพูดช่างคุย ชอบฝันกลางวัน เป็นมิตร รู้ว่าจะหาเพื่อนได้อย่างไร อดทน ชอบแสดงออก เสียใจง่าย ชอบแต่งตัว ขี้เบื่อ นานๆจะแสดงอารมณ์ออกมาสักที ถ้าเสียใจต้องใช้เวลานานในการเยียวยา ชอบการบริหาร หัวร้าน ถือคติแปลกๆว่าใครประจบประแจงคือศัตรู ส่วนเพื่อนแท้ต้องไม่กลัวที่จะขัดใจ ผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคม อยู่ด้วยแล้วสนุก เก็บความลับได้ แต่ยากที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริง เงียบถ้าไม่มีอะไรตื่นเต้น หยิ่ง ทะนงในตัวเอง มีความรับผิดชอบ ชอบปลอบโยนคนอื่น ซื่อตรง สนใจความรู้สึกคนรอบข้าง มีไหวพริบ ไม่ผูกใจเจ็บกับใคร ไม่ชอบเรื่องไร้สาระทั้งหลาย มีอิทธิพลต่อคนอื่นทั้งในด้านของร่างกายและจิตใจ เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว ไม่ไว้วางใจใครง่ายๆ ห่วงใยใส่ใจคนอื่น ปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างเท่าเทียม เห็นอกเห็นใจ แย่ตรงที่ชอบตัดสินใจคนอื่น เพียงเพราะสิ่งที่สังเกตเอา ทำงานหนัก เรียนรู้ เรียนดี ชอบอยู่กับคนเดียวเงียบๆ เสียใจง่าย แถมต้องใช้เวลานานกว่าจะหาย ทุ่มเททุกอย่างให้งาน ผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคม เป็นคนชอบเรื่องตลก มีเสน่ห์ สุภาพอ่อนโยน ใส่ใจคนอื่น กล้าหาญ ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น มั่นคงและเด็ดเดี่ยว เป็นผู้นำเต็มตัว รู้ว่าต้องดูแลปลอบโยนคนอื่นอย่างไร แต่เสียตรงที่เอื้อเฟื้อเกินไป มั่นใจตัวเองเกินไป เรียกร้องต้องการการยกย่อง นับถือ มุ่งมั่นแรงกล้าสุดๆ แถมโกรธง่ายเกินเหตุ โดยเฉพาะเมื่อถูกแหย่หรือกระตุ้น ขี้หึง เคร่งศีลธรรม หุนหันพลันแล่น ความคิดอิสระไม่ค่อยเหมือนใคร รักทั้งการเป็นผู้นำและถูกนำ ช่างฝัน พรสวรรค์เรื่องศิลปะดนตรี และกลไกการป้องกัน เป็นคนอ่อนไหวเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยจะอยากยอมรับ ยุ่งเหยิงวุ่นวายตลอดเวลา โรแมนติก รักใคร่และห่วงใยคนอื่น ชอบคบหาเพื่อนฝูงใหม่ๆ ผู้ที่เกิดเดือนกันยายน เป็นคนสุภาพอ่อนโยน ประนีประนอม ระวังตัวแจ วางขั้นตอนชีวิตอย่างเป็นแบบแผน ชอบตอกย้ำจุดอ่อนคนอื่น ชอบการวิพากษ์วิจารณ์ เยือกเย็นและสงบใจ ใจดี เห็นอกเห็นใจคนอื่น เรียนรู้ รอบรู้เรื่องต่างๆ ซื่อตรงทำงานเก่งอ่อนไหวช่างคิดความจำดี สนใจใฝ่รู้ ชอบการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ มีแรงจูงใจ เข้าอกเข้าใจ เก็บความลับอยู่ รักกีฬากิจกรรม ยามว่าง และการเดินทาง ไม่แสดงอารมณ์เสีย เกือบจะเป็นคนที่ดูแล้วเก็บกด ช่างเลือก โดยเฉพาะในเรื่องของแฟน ผู้ที่เกิดเดือนตุลาคม เป็นคนที่รักการพูดคุยเป็นชีวิตจิตใจ รักทุกคนที่รักตัวเอง รักการเจาะเข้าสู่ศูนย์กลางของเรื่องต่างๆ มีเสน่ห์ สุภาพนุ่มนวล จิตใจและรูปร่างสวยงาม ไม่โกหกเสแสร้ง เห็นอกเห็นใจคนอื่น ให้ความสำคัญกับเพื่อน ชอบคบหาเพื่อนใหม่อยู่เรื่อย เสียใจง่าย แต่ก็ไม่ต้องห่วง เมื่อเสียใจแล้วก็สามารถที่จะหายเศร้าได้อย่างรวดเร็ว ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบฝันกลางวัน ความคิดบรรเจิด มีสัมผัสพิเศษ รักการเดินทาง ศิลปะและวรรณกรรมพูดจานุ่มนวล รักและใส่ใจคนอื่น โรแมนติก ขี้หึง เป็นห่วงเป็นใย รักความยุติธรรม เชื่อคนง่าย เพราะมองโลกสวยงาม สูญเสียความเชื่อมั่นง่ายมาก ผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน ความคิดล้านแปดเต็มตัว ยากที่จะเข้าถึง คิดการล้ำหน้าโดดเด่น หัวไว และชอบให้คำแนะนำ อยากรู้ อยากเห็น รู้จักวิธีตะล่อม คุยความลับ ชอบคิดอยู่ตลอดเวลา พูดน้อย แต่อัธยาศัยดี กล้าหาญและเอื้อเฟื้อ อดทน หัวรั้น ใจแข็ง ถือคติตราบใดที่ยังมีความหวัง ตราบนั้นก็ยังมีหนทางเสมอ มีเป้าหมายในชีวิต ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ โกรธยากมาก ถ้าไม่ถูกยั่วจนถึงขั้นสุดๆ จริงๆชอบอยู่คนเดียว มีแรงจูงใจในตัวเอง โดยไม่สนใจการยอมรับนับถือจากคนอื่น มั่นคง เด็ดเดี่ยว รักใครรักจริง เจ้าอารมณ์โรแมนติก แต่ไม่ค่อยสนใจสัมพันธ์จริงจังนัก รักบ้าน ทำงานหนัก มีความสามารถสูง ไว้ใจได้ ผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม เป็นคนซื่อสัตย์และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กระตือรือร้นในการแข่งขันและปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่ไม่ค่อยมีความอดทน ทะเยอทะยาน มีอิทธิพลในสังคม รักการเข้าสังคมมาก รักการได้การยอมรับ รักการเป็นจุดสนใจ รักการที่มีคนอื่นมารักตัวเอง ซื่อตรงและก็ไว้ใจได้ ไม่เสแสร้ง แต่อารมณ์เสียง่าย เกลียดการถูกบังคับ เรื่องตลก มีอารมณ์ขัน และก็มีเหตุผลด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ดูดวงชะตาตามเดือนเกิด อันนี้จะเป็นตามตำราพรหมชาติล้านนา เขาว่าแม่นมากจริงๆ ก็ต้องลองฟังกันดูครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับดูดวงตามเดือนเกิด ตามตำราพรหมชาติล้านนา